เจ้าแม่ละคร comedy ผู้จัดพี่กอบสุขและอุพัชนีกลับมาคืนบัลลังก์ด้วยบทประพันธ์ไม่ธรรมดากับเรื่องเจ้าจอม ที่นางเอกแอนทองประสมเคยวาดลวดลายเอาไว้เมื่อ 23 ปีก่อน โดยคราวนี้ได้นางเอกน้องใหม่หน้าสวยแก๊ปดลกา มาให้พระเอกพี่อันวิทยาสดชื่น และจัดพิธีบวงสรวงกันไปแล้ว เรื่องนี้พี่อันแสดงเหมือนตัวจริงเป็นสุภาพบุรุษที่สุดใน 3 โลก แต่น้องแก๊ปสุดท้าทายเล่นเรื่องเดียวคุ้มกับ 3 character เป็นสาวห้าวในสลัมที่มีเหตุให้ปลอมตัวเป็นผู้ชายมาอยู่ในบ้านไฮโซพร้อมนักแสดงช่วยดันอีกเพียบ ทั้งก๊อตจิรายุ สิริ น้ำฝนสวงสุดา P'Mam จินตรา หนุ่มสันติสุข ตองสาวิตรี สนุกและดังแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เล่นกับพี่อั๋นเพราะว่าเราก็เคยชื่นชมผลงานของพี่เขาค่ะ ค่อนข้างเครียดนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราต้องรับบทเป็นหลาย character ด้วยค่ะ ก็ต้องแยกออกว่าใครเป็นยังไงต้องเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นางเอกเป็นต้นเรื่องนะของทั้งหมด เพราะว่าจริงๆมันจะมีตัวละครอีกเยอะ นอกจากเรา3คนนี้ยังมีอีกโหเกือบ 20-30 ตัวละครในเรื่องนะครับ
ฝากละครเรื่องเจ้าจอมด้วยนะคะ เป็นเรื่องแรกของแก๊ปนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ทุกคนก็ตั้งใจค่ะ แล้วก็
นะก็คือเรื่องสนุกเรื่องสนุกมาก
ค่ะ เนื้อเรื่องสนุกด้วยค่ะ